อัสสลามุอะลัยกุมครับผมเมื่อ 2 วันก่อนนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวเลยกับการที่มีคนห่มผ้าเหลืองนะครับไปร้องเรียนต่อการที่ผู้ว่าชัชชาตินั้นแต่งกายในเครื่องแบบของอิสลาม แต่งกายในเครื่องแบบของมุสลิม ว่ามันไม่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรมันทำให้ไม่ดีต่อใจกับชาวพุทธรวมทั้งยังได้มีการถามถึงผู้ว่าชัชชาตินะครับผมว่าเป็นอิสลามหรือว่าเป็นพุทธซึ่งแน่นอนหลังจากที่ผมนั้นนะได้ทราบข่าวนั้นนะครับนอกจากข้อมูลความรู้ที่ผมจะเตรียมมาฉะเขาเนี่ยผมก็เตรียมความกระแนะความกระแหนแล้วก็ความแซะมาให้เขาด้วย แต่สาวว่าผมคงไม่ต้องแซะไม่ต้องกระแนะกระแหนหรือว่าไม่ต้องฉะอะไรเขาเพิ่ม เพราะว่าเพื่อนๆต่างศาสนาเพื่อนๆชาวพุทธเนี่ยได้ทำสิ่งนั้นแทนผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้ว่าการกระทำของเขานั้นจะทำให้สังคมนั้นออกมาต่อว่าต่อขานอะไรมากมาย หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมเขาก็ได้ทำการลงคลิปอีกรอบหนึ่งซึ่งในคลิปนั้นเขาก็ได้มีการต่อว่ากลับมาคนที่ต่อว่าเขา แต่ช้าแต่เราจะไม่ให้ค่าเขาในส่วนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเน้นในการสร้างความเข้าใจให้ดีกว่า ในประเด็นแรกเลยนะครับผมเผื่อใครสงสัยเนี่ยแต่งกายแบบนั้นเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องนับถือศาสนาอิสลาม การแต่งกายแบบที่ผู้ว่าชัชชาติแต่งกายนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องนับถือศาสนาอิสลาม แต่คนที่เป็นมุสลิมนั้นน่ะสมควรที่จะแต่งตัวแบบนั้น แต่การแต่งตัวแบบนั้นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามก็สามารถแต่งตัวได้ แล้วการที่คนแต่งตัวแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขานั้นจะกลายเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลาม เช่นเดียวกันกับการที่คนห่มผ้าเหลืองนั้นนะบอกว่าผู้ว่าชัชชาตินั้นนะแต่งตัวแบบนั้นได้มีการทำนิ้วแบบนี้ แล้วก็ได้มีการสรรเสริญพระเจ้า เหมือนกับเป็นการน้อมรับพระเจ้าน้อมรับในอิสลาม ศาสนาอิสลามการที่จะเป็นมุสลิมได้ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับผมมันไม่ได้ง่ายเหมือนเราหยอดเหรียญแล้วก็ไขโหลออกมานะ การที่คุณนั้นจะเป็นมุสลิม การที่คุณนั้นจะนับถือศาสนาอิสลาม อย่างแรกเลยคุณจะต้องผ่านและ 2 คำถาม คำถามที่ 1 ก่อนที่คนต่างศาสนาจะเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับเขาจะถามว่าคุณเต็มใจที่จะเข้าศาสนาอิสลามจริงไหม มีใครบังคับคุณหรือเปล่า อย่างแรกเลยจะต้องผ่าน 2 ข้อนี้ แล้วการเป็นมุสลิมนะครับผมหัวใจของเขานั่นน่ะจะต้องน้อมรับต่อพระเจ้าจริง ๆ จะต้องเชื่อจริง ๆ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ หรือแม้แต่จักรวาลหรือมิติไหนๆที่เรานั้นน่ะไม่รู้ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้จักนั้น มีผู้สร้าง แต่ในกรณีของผู้ว่าชัชชาตินั้นการที่แต่งกายแบบชาวอาหรับถ่ายรูปชูมือแบบนี้มันไม่ได้ทำให้เขานั้นน่ะเป็นอิสลามนะครับถ้าหากว่าใครก็ตามจะเป็นมุสลิมได้ด้วยกับการแต่งกายแล้วก็ชูนิ้วแบบนี้แล้วเขาเป็นมุสลิมได้ ป่านนี้นบีผมนี่นั่งเกาหัวแขกๆเลยแหละ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับผมการนับถือศาสนาอิสลามมันไม่ได้แบบนั้น และถ้าหากว่าเรานั้นมองในตัวตนของประเทศไทยเรา ประเทศไทยเรานั้นให้สิทธิและก็เสรีภาพในการเลือกนับถือศาสนา ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเขานับถือศาสนาพุทธ 100%แน่นอน ผมเคยเห็นเขาใส่บาตรผมเคยเห็นไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่ ผมเคยเห็นเขาไหว้พระอยู่ เขานั้นน่ะเป็นชาวพุทธแน่นอน และในส่วนนี้ถ้าหากว่าอีกสักปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีเขาอาจจะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่น หรือเขาจะเลือกเป็นคนไม่มีศาสนา เขาก็ยังคงเป็นผู้ว่าชัชชาติอยู่ดี เขาก็ยังเป็นผู้ว่าอยู่ดี เขาก็ยังทำงานของเขาได้อยู่ดี เขาก็ยังจะต้องทำงานรับใช้คนในประเทศไทยไม่ว่าจะศาสนาอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริง ๆ ไม่ว่าผู้ว่าชัชชาติจะนับถือศาสนาอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อหน้าที่การงานหรือว่าการทำงานของเขาเลย ในทางกลับกันการที่เขานั้นนะไปแต่งกายแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในงานของเขาเหมือนกัน เขาไปในงานนั้น ชื่องานมันก็บอกอยู่ว่าเป็นงานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุ เขาไปในนามของแขกรับเชิญ และเขาก็ได้ทำการถามแล้วว่าชุดเนี่ยใส่ได้ทุกคนไหม คนในงานเขาก็บอกว่าใส่ได้ทุกคน คนทั่วโลกเขาก็รับรู้ว่าชุดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ชุดที่เฉพาะจะเป็นมุสลิมเท่านั้นถึงจะใส่ได้ คนต่างศาสนาที่เขาเคยไปเที่ยวซาอุดิอาระเบียหรือไปเที่ยวดูไบเขาก็แต่งกายแบบนั้นกันได้ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยเคลียร์นะครับ นั่นก็คือ1ทุกๆศาสนานะครับผมสามารถแต่งกายแบบนั้นได้ การแต่งกายแบบนั้นเป็นการแต่งกายแบบชาวอาหรับ 2 การถ่ายรูปแบบนี้ชูมือขึ้นฟ้าเนี่ยต่อให้คุณนั้นปฏิญาณหรือว่ามีคนมาบอกให้คุณนั้นปฏิญาณ แต่คุณก็จะไม่ใช่มุสลิม ถ้าหากว่าหัวใจของคุณนั้นไม่ได้น้อมรับต่อพระเจ้าจริงๆ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้มันไม่มีผลเลยครับ ยังไงผู้ว่าชัชชาติก็ยังเป็นผู้ว่าชัชชาติอยู่เหมือนเดิม และในส่วนที่บอกประมาณแบบว่ามันไม่ดีต่อใจของชาวพุทธหรือว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอ่ะ ในส่วนนั้นนะครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าถ้าเราดูจากกระแสในการตอบกลับของคนที่นับถือศาสนาพุทธ เราก็จะรู้เลยว่าไอคนที่คิดแบบนั้นอ่ะไอคนที่มันไม่ดีต่อใจอ่ะมันก็คือเฉพาะคนในกลุ่มของคุณเท่านั้น ไม่ใช่ชาวพุทธ และกลุ่มของคุณมันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มทางการที่แบบว่าชาวพุทธนั้นน่ะรับรองให้มาทำหน้าที่นี้ หรือว่าเต็มใจให้มาทำหน้าที่นี้แต่ถ้าหากว่ามันไม่ดีต่อใจมันก็คงจะไม่ดีต่อใจเฉพาะพวกของคุณไม่ใช่ชาวพุทธทั่วไป ไม่ใช่ชาวพุทธส่วนใหญ่ในประเทศ ในทางกลับกันในสิ่งที่คุณบอกว่ามันเป็นภัยพระพุทธศาสนา หรือว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา ผมมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะให้คุณลองคิดดีๆสำหรับศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สงบสุขสันติ แต่ว่าผู้คนในศาสนานั้นนะมันมีบางกลุ่มที่เอาคำสอนนั้นนะไปบิดเบือน ไปทำการก่อเหตุนั่นนี่นู่น จนทำให้ศาสนาอิสลามเนี่ยเรียกได้ว่าด้านในเนี่ยกระส่ำกระสายมาก หากว่าใครนั้นนะศึกษาอิสลามจากความเป็นมุสลิมเนี่ยก็จะเกลียดอิสลามไปเลย แต่ถ้าหากว่าใครนั้นศึกษาอิสลามจากความเป็นอิสลามเนี่ยก็จะรู้ว่าอิสลามนั้นนะเป็นยังไง ในสิ่งนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่คนในเนี่ยแหละ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยแหละกำลังทำลายศาสนาของตัวเองกำลังทำลายอิสลามด้วยมือของเขาเอง ไม่แตกต่างอะไรกับสิ่งที่คุณกระทำเลยครับ สิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่นั้นเดิมทีแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ความคิดและก็ความรู้สึกต่อผู้คนโดยรอบต่อชาวโลกเนี่ยว่าพระพุทธศาสนานะเป็นศาสนาที่มีสติ เป็นศาสนาที่มีความเมตตา เป็นศาสนาที่มีใจกว้างเป็นศาสนาที่รู้ผิดรู้ชอบ เป็นศาสนาที่รู้คิด เป็นศาสนาที่มีใจสูงนี่คือสิ่งที่พระพุทธศาสนานั้นน่ะสามารถที่จะโปรโมทแล้วก็สร้างเป็นหน้าตาของพระพุทธศาสนาได้ แต่การที่คุณกระทำแบบนี้ในบทบาทที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา อย่างเช่น การเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ย แต่สิ่งที่คุณกระทำมันเป็นสิ่งที่ตรงข้าม เนี่ยแหละครับ มันคือการที่คุณนั้นน่ะกำลังทำลายพระพุทธศาสนาจากแกนใน คุณกำลังทำลายพระพุทธศาสนาจากด้านใน ถ้าหากว่าภัยภายนอกหรือว่าอิสลามเนี่ยมันจะเป็นภัยต่อพระพุทธศาสนาอย่างที่คุณคิดจริง ๆ นะเกราะของพระพุทธศาสนาเนี่ยแข็งแรงมากครับ คนที่เป็นมุสลิมคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเขาอยู่ร่วมกับชาวพุทธชาวต่างศาสนาเนี่ยเอาแค่ประเทศไทยเนี่ยก็เกือบพันปีและ600 ปี 700 ปีและในการที่เขาจะอยู่ร่วม เหตุใดมันถึงมาเป็นภัยเมื่อไม่กี่สิบปีที่ได้ผ่านมานี้เองทำไมมันถึงเพิ่งมาเป็นภัยในตอนที่โลกนั้นมีโซเชียล มีมีเดีย มีสื่อ มีทีวี ถ้ามันจะเป็นภัยต่อพระพุทธศาสนาจริงๆนะมันคงเป็นภัยมาตั้งนานแล้วครับหากว่ามันเป็นภัยแบบนั้นจริงไอ้ภัยตัวเนี้ยไอ้ภัยอิสลามไอ้ภัยจากมุสลิมไอ้ภัยของศาสนาอื่นเนี่ยมันก็ทำได้เพียงแค่กัดกร่อนเปลือกนอกของพระพุทธศาสนา แต่สิ่งที่คุณทำนี่สิที่มันน่าเป็นห่วงเพราะคุณนั้นน่ะกำลังกัดกินพระพุทธศาสนาจากภายใน ลองคิดให้ดีๆ ไต่ตองให้ดีๆ เลิกได้แล้วการกระทำแบบนั้นการกระทำของกลุ่มพวกคุณเนี่ย ขนาดคุณโดนโจมตีต่อว่าเยอะขนาดนี้แล้วคุณยังไม่มีการคิดไม่ได้มีการวิเคราะห์เอากลับไปคิดเลย ก็ยังมีการไลฟ์สดคลิปที่ 2 ออกมา แล้วก็ต่อว่าด่าทอกลับคนที่มาด่าคุณต่อ แทนที่คุณจะเก็บเนี่ยไปนั่งคิดว่ามันใช่ไหมกับสิ่งที่คุณกระทำเหตุใดมันถึงเป็นแบบนี้